นะทุกๆคน ที่มาร่วมกันแสดงมุทิตาจิต นะเนื่องใน วัน นะครบรอบ นะการเกิด นะขึ้นมานะของอาตมาซึ่งก็จะเป็นวันที่31นะแต่ทุกวันนี้เราก็จะว่างกันก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ นะวันธรรมดาก็ต้อง นะทำกิจการงานน้อยใหญ่ของเรา นะการเกิดนี้ ในเบื้องต้นเราจะทราบว่าการเกิดเป็นมนุษย์ นะการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของที่ยาก เราจะได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก แต่เราก็เห็นว่าทุกวันนี้มนุษย์ก็เต็มโลก แต่มนุษย์ที่จะเกิดทางด้านจิตใจเนี่ยพระพุทธเจ้าตัดไปทางด้านจิตใจ นะ ทั้งการเกิดทางกายก็ยากด้านจิตใจ นะก็ยิ่งยากกว่าอีก ที่จะมีศีล สมบูรณ์ นะทั้ง5ประการ ธรรมปานาติปาตาอทินนาทานากาเมสุมิจฉาจารา มุสาวาทาและก็สุราเมรยะเนี่ย นะ สมาทานว่าเราจะรักษาศีล5ประการนี้ตลอดชีวิต เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะยาก หรือว่าเราจะพยายามรักษาศีล5ประการนี้ ให้ครบถ้วน ในอาทิตย์หนึ่ง 2 วัน 3 วัน ในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยลองดูว่าจะมีความยากไหม อันนี้คือการเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทางกายและก็ทางใจ แล้วก็มนุษย์ที่เกิดขึ้นมานี่ จะมีชีวิตยืนยาวมาใน ถึงปัจจุบัน นะถึงปัจจุบันก็ เป็นของยากเหมือนกันที่เราจะปรารถนาให้มีอายุยืน หรือตายไปแล้วเราจะปรารถนาว่าให้ไปสุคติ โลกสวรรค์นะเป็นของยากลำบาก แต่เมื่อเรายังมีอายุยืนยาวมาก็ได้ด้วยบุญกุศลนะที่ ส่งเสริมสนับสนุนมาให้พวกเราก็ได้มีโอกาสมีอายุมาถึงปัจจุบันนี้ ตามอายุขัยในปัจจุบันก็อายุ75ปี บางคนก็มากกว่านั้นบางคนก็น้อยกว่านั้น ถ้ามากกว่าก็เรียกว่าเต็มอายุขัย ถ้าน้อยกว่า75ปีก็น้อยกว่าอายุขัยของมนุษย์ นะในปัจจุบัน และการเกิดขึ้นมาแล้ว ในระหว่างที่มีพระพุทธศาสนาอยู่นั้นเป็นของยาก นะที่จะพบพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่นี่เป็นของยาก นะว่าถ้าเกิดว่าอีกสัก 2,000 กว่าปีมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาก็จะไม่มีพระพุทธศาสนาแล้ว นะพระพุทธศาสนาจะหมดไป มีอายุแค่ 5,000 ปี หรือถ้าเกิดมาก่อนนั้นก็ไม่เจอ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรา นี่เราเกิดขึ้นมาในระหว่าง ที่พระพุทธศาสนานั้นยังมีอยู่ นะยังมีอายุอยู่ ก็เราเป็นบุญหรือเป็นลาภอันประเสริฐของเรา มาเกิดมาพบพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธศาสนามีอายุยืนยาว และยังได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิความเห็น ที่ถูกต้อง นะความเห็นที่ถูกต้อง ถึงการดำรงในชีวิตของเราเนี่ย เห็นว่าการศึกษาในด้านธรรมะ อันนี้เป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อจะให้จิตของเรานั้นมีความสุขที่แท้จริง และสิ่งภายนอกจะพัฒนาในด้านของวัตถุ ต่างๆให้มีความเจริญอย่างไรก็ตาม จะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่ว่าจิตก็ทำมุ่งหวังมาถึง การประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นหลัก เป็นหลักใจหลักโดยมีพระพุทธศาสนานี้เป็นหลักของใจ เมื่อมีจิตมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องอันนี้ก็ยากแหละ ยาก เพราะอะไร เพราะจิตนี้เนี่ย บางทีก็มีสัมมาทิฏฐิอยู่แต่ว่าถ้าไปคบคนพาลเข้าพระพุทธเจ้ายังตรัสอเสวนาจะพาลนัง บัณฑิตตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมัง การไม่คบคนพาลหนึ่งการคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่งเป็นมงคลของชีวิต ว่าคบคนพาลพาลก็พาไปหาผิดคบบัณฑิตก็พาไปหาผล ในหมู่บ้านหนึ่ง ในตำบลหนึ่ง ในอำเภอหนึ่งในจังหวัดหนึ่งถ้ามีคนพาลแล้ว ก็อาจจะชักจูง คนที่ดีๆอยู่นี้ให้เป็นพาลไปได้ ให้จิต มีความโลภความโกรธความหลงมากขึ้น ปกติจิตนี้มันจะน้อมไปในความโลภโกรธหลงอยู่แล้ว แต่ถ้ามีผู้ชักนำ ให้เกิดโลภโกรธหลงขึ้นอีกมันก็เกิดขึ้นเร็ว นะเกิดมิจฉาทิฏฐิความเห็นที่ผิด อันเป็นต้นของอริยมรรคว่าสัมมาทิฏฐิ ที่ถูกต้องก็จะถูกต้องไปหมด แต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็จะเป็นการผิดไปหมดเลย การทำก็ผิดการพูดก็ผิดความพยายามก็ผิดความตั้งมั่นก็ผิดความระลึกก็ผิด นะ กายวาจาก็ผิดเพี้ยนไป ประกอบไปด้วย อวิชชาตัณหาอุปทาน คราวนี้เมื่อเรานั้นมีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้อง ดีงามเนี่ย นะความเห็นที่ถูกต้องดีงาม มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า แล้วก็รู้จักคบบัณฑิตที่จะชักนำพวกเรานั้น ให้ไปสู่ทางที่สว่าง ก็คือการบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ การที่เราคบบัณฑิตคือจิตใจของเรา ที่มีความคิดเห็นที่ดีที่ถูกต้อง นี่บัณฑิตภายใน บัณฑิตภายนอกก็เป็นบัณฑิตที่จะชักนำเราไป ในทางที่ดีละความโลภละความโกรธละความหลง อันนี้สำคัญเป็นข้อต้นข้อแรกเลยว่าอเสวนา จะพาลานัง พอถ้าคบคนพาลแล้วก็ ตกจากหนทาง ที่เป็นมนุษย์ที่ไปสวรรค์ละ นะลงไปสู่อบายภูมินรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานได้นะไปทางโน้นนะคนละทางกัน ฉะนั้นเราต้องมีความฉลาดเพราะเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ย คนเราก็มีโลภมีโกรธมีหลงแล้ว นะต้องพิจารณาต้องใช้ปัญญา พิจารณาไต่ตองดูเหตุดูผล การคบค้าสมาคม มีผลเมื่อเราคบกับ บัณฑิตคบกับมีบูชาธรรมะบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็จะเป็นหนทาง ที่จะให้จิตของเรานั้นพบกับคุณงามความดี ทำให้การเกิดขึ้นมาของเรานั้นมีคุณค่า การเกิดของเราเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว มีแต่โลภมีแต่โกรธแต่หลงไป นะไม่เคยพัฒนาจิต ให้มีความดีขึ้นมาเลยเนี่ยนะคุณค่ามันก็น้อยมาก เกิดชาตินี้ก็เกิดชาติหน้าก็เกิดเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายไป ไม่มี วันที่จะหยุดการเกิดตายตอนไหนเพราะว่าอวิชชา ตัณหาอุปาทานนั้นมันจะพาเราหมุนวนไป เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นมาของเราเนี่ยเพื่อการมาพัฒนา จิต ของเราให้รู้จักความเป็นจริง รู้จักความเป็นจริงเราศึกษาในพระพุทธศาสนา นะพระพุทธศาสนานั้น ก็จะสอนให้เราตั้งแต่แรก เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง มีเรื่องของสะเก็ดไม้ พระพุทธเจ้าจะสอนเรื่องของการให้ทาน การให้ทานว่าการที่เราเสียสละทำบุญทำทานนั้น ถ้าเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นสะเก็ดของไม้ แต่ก็มีคุณค่าถ้าไม้ไม่มีสะเก็ดไม้มันก็ ไม่มีอะไรจะหุ้มจะห่อ อันการให้ทานนี้กับการเป็นเบื้องต้น ซึ่งชาวพุทธของเราเนี่ยก็ได้ทำทานกันเป็นประจำ การถวายปัจจัยสี่ นะส่งเสริมในพระพุทธศาสนาในถาวรวัตถุ แต่พระพุทธเจ้าจะสอนให้ยิ่งขึ้นไปว่าเมื่อเรารู้จักในการทำทานแล้ว ให้เรารู้จักการสมาทานศีล เพราะว่าทานการให้ นะการให้นี้ไม่ต้องสำรวมกายวาจา แต่ศีลนี้มาสำรวมกายสำรวมวาจา เรามีตาเห็นรูปเกิดความไม่ชอบ เกิดความชังเกิดความชอบ อายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นรูปฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจความรู้สึกชนิดหนึ่งที่มีความยินดี นะความยินร้ายจะปรากฏขึ้นมา คราวนี้ว่าถ้าเรานี้ไม่สำรวมกายวาจา เมื่อมีอารมณ์ เกิดขึ้นในใจชอบใจเราก็จะทำตามความรู้สึกที่ชอบใจนั้น ถ้าเราไม่ชอบใจเราก็จะทำตามความรู้สึกที่ไม่ชอบใจนั้น อันเรียกว่า เราไม่มีศีล เกิดการโต้เถียงกันเกิดการว่ากล่าวกัน ทางวาจาเกิดการตีรันฟันแทงกัน นะทางกาย ขึ้นมาได้ นี่เรียกว่า เราไม่มีศีลก็เกิดความวุ่นวาย พระพุทธเจ้าว่าพุทธบริษัทของท่าน จะเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปในคำสอนนั้น ต้องเห็นโทษแล้วว่า ถ้าเราไม่มีศีลไม่สำรวมกายวาจาเนี่ยมันวุ่นวายมาก เราเห็นประโยชน์ในการรักษาศีลว่าการสำรวมกายวาจาให้ดีนั้น เกิดประโยชน์ แม้ว่าจะเกิดความทุกข์เกิดความสุขขึ้นมาในใจแต่ว่าเราก็ไม่ พูดไปไม่ทำตามความรู้สึกนั้น นึกว่าเป็นศีล ศีลนี้จึงเริ่มต้นตั้งแต่ว่าปัญจศีลศีล5ประการ ก็อันเดียวกันนี่แหละเป็นพื้นฐานเป็นศีล10ศีล8ของอุบาสกอุบาสิกาศีล10ของสามเณร เลื่อนขึ้นไปก็เป็นศีลของพระศีล227มาในพระปาติโมกข์ นอกในพระปาติโมกข์นั้นมีอีกหลายร้อยข้อ ก็คือเกิดขึ้นให้เกิดความสงบเรียบร้อย เรียกว่าเป็นศีล และเมื่อศีลนี้เนี่ยรักษาได้ดีแล้ว นะก็จะไม่มีความวุ่นวาย นะไม่วุ่นวายเมื่อรักษาเรารักษากายวาจา นะได้ถูกต้อง ไม่ว่าใครไม่ตีใครไม่ทำร้ายใคร อันนี้พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบเหมือนกับเปลือก ของต้นไม้ ต้นไม้นี่เปลือกสำคัญไหมถ้าไม่มีเปลือกแล้วจะเป็นยังไงล่ะนะมันก็อยู่ได้ยากลำบาก เมื่อมีเปลือกนี้ห่อหุ้มต้นไม้เอาไว้ก็ทำให้ความชุ่มชื้นภายในนั้นรักษาไว้ได้ เพราะฉะนั้นศีลนี้ นะจึงสำคัญเป็นระดับที่สอง ตั้งแต่ว่ามีดอกมีใบ ดอกใบ มีสะเก็ดต้นไม้ มีเปลือกของต้นไม้ แล้วก็มีความลึกขึ้นไปว่า ถ้าเราจะสร้างความดีให้มากขึ้นนั้น เราจะต้องมีการภาวนา การภาวนาทำจิตให้สงบนั้น อันนี้แหละจะเป็นกระพี้ ของต้นไม้ ที่ห่อหุ้มแก่นเอาไว้ เมื่อเราตั้งใจมาบริกรรมภาวนามานั่งสมาธิเป็นหลัก การจัดการตั้งในกลุ่มปัทมปาณีก็ดี ก็เพื่อให้เดินอยู่ในอริยมรรคมีองค์8นี่แหละ ตั้งแต่ว่าการให้ทาน การสมาทานศีล การเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งข้อการเจริญสมาธิภาวนานี้ มันก็เป็นของ ที่ทำได้ยากสักหน่อย เพราะวันวันหนึ่ง นะสติความระลึกของเรา ก็ระลึกไป อยู่ข้างนอกกาย ไม่ค่อยมาระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะระลึกไปอยู่นอกกายนู่นแหละ นะคิดไปปรุงแต่งไปในอนาคต แล้วก็ระลึกไปในอารมณ์ที่เป็นอดีต นะอยู่อย่างนี้ ดังการที่จะทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ มีความตั้งมั่นชอบเนี่ย นะมีความภาคเพียรชอบ ละอารมณ์ที่เป็นอกุศล ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ละไป เพราะเป็นธรรมดาว่าอารมณ์ของอกุศลเนี่ย มันจะมีในจิตใจของเราแหละ นะมันเป็นกิเลส อารมณ์กุศลที่เกิดขึ้นแล้ว พยายามเจริญขึ้นมาแล้วก็พยายามรักษาไว้อันนี้ก็เป็นสัมมาวายาโม ทำการงานที่ถูกต้องเป็นสัมมากัมมันโต เลี้ยงอาชีพที่ถูกต้องเป็นสัมมาอาชีโว ตั้งใจ ที่จะทำจิตของเราให้ มีสติเป็นสัมมาสติ จิตสงบได้เป็นสมาธิก็เป็นสัมมาสมาธิ สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อันนี้เป็นเรื่องของสมาธิ สัมมาวาจาสัมมาอาชีโวสัมมากัมมันโตอันนี้เรื่องของศีล สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปอันนี้เรื่องของปัญญา เพราะในอริยมรรคมีองค์8จึงประกอบไปด้วยศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา ในเบื้องต้นเมื่อเรามีทานมีศีล พระเจ้าจะสอนว่า เมื่อเราจะศึกษาปฏิบัติต่อไปเราก็ต้องมาเจริญซึ่งสมาธิ ภาวนา ยืนเดินนั่งนอนพยายามมีสติ นะมีสติอยู่ ดูจิตของเรา เฝ้าจิตของเรา ว่าจิตนี้คิดอย่างไร นะจิตตานุปัสสนา ดูจิตของเราดิ จิตนี้ มีราคะไหมมีโทสะไหมมีโมหะไหม จิตนี้ปราศจากราคะโทสะโมหะหรือเปล่า จิตนี้มีความโลภโกรธหลงไหมจิตปราศจากจากความโลภโกรธหลงหรือเปล่าก็ดู เห็นว่าอาการทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่จิตบางครั้งมันก็จะมีความโลภ บางครั้งก็มีความโกรธบางครั้งก็มีความหลง เมื่อเราดูแล้วก็เห็นว่า ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงมันก็ดับไป นะเป็นจิตตา นุปัสสนา และสติปัฏฐานเราก็ต้องพยายามเจริญไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติที่จะดูอย่างนี้แล้วเนี่ย เกิดความรู้สึกขึ้นมาไม่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ในจิต มันก็จะปรุงแต่งไป นะปรุงแต่งไป ปรุงแต่งไปมากๆเข้าสมาธิไม่ตั้งมั่น กิเลสเกิดขึ้นมา พยายามที่จะละกิเลสก็ละไม่ได้ กิเลสเกิดขึ้นมาไม่มีศีลระงับไว้ไม่อยู่ นะศีลก็ขาดไป ก็จะเกิดการที่ว่าสติไม่มี ถ้าไม่ชอบใจก็จะทำลายได้ ถ้าชอบใจก็ทำผิดศีลธรรมขึ้นมาได้อีกเหมือนกัน นะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันจะเร่งวันเร่งคืนเนี่ย ถ้าเรามีความรู้สึกที่ไม่ชอบใจ จะเป็นวัตถุก็ดีเป็นบุคคลก็ดีเนี่ย ไม่ชอบใจแล้วมันก็จะคิดไปในการทำลายล้าง นะทำลายล้างให้สิ่งนั้นมันแตกหักไปมันสลายไป ไม่ให้อยู่ในพื้นโลกนี้ หรือคิดมากๆก็ทำลายทั้งโลกก็ได้ นะถ้ามันมากขึ้นมาเนี่ยทำลายคนทั้งโลกนี้ ทำลายวัตถุสิ่งของทั้งโลกนี้เลยเนี่ย กิเลสมันก็ ความไม่ชอบโทสะพยาบาทเนี่ยเป็นอย่างนี้ ถ้าชอบใจในอารมณ์ที่เป็นความสุขก็ปรารถนาให้ อยู่นานๆ แล้วก็เพลิดเพลินในความสุขนั้น อันนี้เรียกว่า กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทั้งสาม เกิดขึ้นเสมอในจิตใจของคนเนี่ย ถ้าสติปัญญาไม่พอแล้วเนี่ย ก็จะทำตามอารมณ์ไป ไม่เห็นสภาวะความจริงว่ารูปนาม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความเกิดดับ ตามธรรมชาติ ถึงเราจะ ไม่ต้องทำลายมันก็เกิดดับอยู่ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยถึงเราจะโกรธจะเกลียดกัน เราอยากจะให้ทำลายไปเลยก็ไม่ต้องไปทำลายอะไรหรอกเพราะว่าตายอยู่แล้ว นะตายอยู่แล้ว หรือว่าวัตถุในโลกเนี่ย นะ ก็แตกดับไปอยู่แล้วเกิดดับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าสภาวะ ที่เกิดดับอยู่ แต่ถ้าเกิดเรามีความรู้เท่าทัน เห็นความเกิดความดับนั้น ตามธรรมชาติเราก็ไม่ต้องไปทำลายไม่ต้องไปทำอะไร ปล่อยไปตามธรรมชาตินั้น ความสุขที่เกิดขึ้นก็ดูสุขเวทนานั้น ก็รู้ว่ามันเกิดมันดับอย่างนี้ยึดไม่ได้เลย เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นสุขเป็นทุกข์ก็เป็นอย่างนี้ มีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดาก็ดูว่าเวทนามันก็เป็นอย่างนี้ สังขารร่างกายเนี่ยมันก็เสื่อมไปอย่างนี้ วัตถุภายนอกมันก็มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ตามธรรมชาติ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามาฝึกปฏิบัติ นะฝึกปฏิบัติ เมื่อเรามาฝึกปฏิบัติแล้วจิตมีความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ตั้งแต่คณิกะสมาธิ สมาธิเล็กน้อย เกิดปิติใจเกิดความอิ่มใจเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักเลยนะ เราเกิดขึ้นมาในโลกนี่ จิตก็วิ่งไปตะกับอารมณ์ก็มีคำว่าเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก มีเรามีพ่อมีแม่เรามีเราเรียนหนังสือมีครูอาจารย์ มีเพื่อน นะตลอดนะก็เป็นไปตามสมมติ จิตก็ยึดสมมตินั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามาฝึกปฏิบัติขึ้นมา สมาธิตั้งมั่นขึ้นมาเราจะเริ่มพอมองเห็นขึ้นมาได้ว่า รูปนามเนี่ยแท้จริงแล้วมีความเกิดดับอยู่ เป็นธรรมดา ความเกิดดับโดยธรรมชาตินี้มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์จะตรัสรู้ก็ตามไม่ตรัสรู้ก็ตามนะมีอยู่แล้ว คราวนี้เมื่อเราปฏิบัติตามคำสอนของท่านเนี่ย โดยการมีสติมามีจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดูจิตของเราได้นะเห็นความเกิดดับขึ้นมาของอารมณ์ จิตไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็เห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตนี้มันสักแต่ว่าจิตเท่านั้นแหละ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะก็เห็นชัดขึ้นมา จึงว่าเราต้องตามรักษาจิตของเราบุคคลใดตามรักษาจิตของตน บุคคลนั้นย่อมจะพ้นจากบ่วงของมาร เยจิตตังปรเมสันติโมคันติมาระพันธนา เราก็ต้องตามดูจิตของเรานะจิตนี้เป็นอย่างไร นะมีสติดูที่จิต จิตขณะนี้ตาเราเห็นรูปแล้วส่งไปที่จิตหูฟังเสียงดูไปที่จิตเป็นต้น มีความรู้สึกอย่างไรต้องควบคุมเอาไว้ ควบคุมเอาไว้ไม่ทำตามความรู้สึก ให้เกิดความโลภโกรธหลงออกมาทางกายวาจาเป็นศีลก่อน สำคัญในเบื้องต้น ฉะนั้นในขั้นของศีลนี้ต้องอดทนนะอดทน โกรธมากขนาดไหนอยากจะทำลายล้างก็อดทนไว้ อดทนกายอดทนไม่ให้กายวาจาตั้งอยู่ในศีลเอาไว้นี่แหละมนุษย์ นะต้องมีขันติอดทน ถ้าเราอดทนไม่ได้เราทำตามอารมณ์ไปแล้วก็ตกไปจากความเป็นมนุษย์ก็วุ่นวายขึ้นมา เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี่ เมื่อเราดูจิตเราก็มามีความอดทนแล้วก็พยายามปฏิบัติ นะในส่วนของการภาวนาให้มาก ทีเดียวเป็นเป้าหมายของชีวิตของเราว่า ชีวิตของเราชาตินี้เนี่ยเราจะเดินทางไปทางไหน เราได้เกิดขึ้นมาแล้วทุกคนก็รู้แล้วต้องตาย แต่ในชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย นะ30 ปี 20 ปี 10 ปี 5 ปี หรือ 40 ปีก็ตามเนี่ยชีวิตที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเราจะทำอะไร เราเป็นฆราวาสเรามีครอบครัว เราก็ต้องเลี้ยงครอบครัวนี้ให้เป็นสุขอยู่ในศีลธรรม มีทานมีการให้มีการแบ่งปันมีศีล มีความสงบมีการสร้างความดีให้ทานรักษาศีลเป็นเบื้องต้น การสวดมนต์การเจริญสมาธิภาวนาเราต้องพยายามทำ อย่าขาด เพราะนี้เป็นส่วนที่จะให้จิตของเรามีกำลัง ที่จะให้จิตตั้งมั่นอยู่ในศีลขึ้นมา ในส่วนของพระสงฆ์นั้นก็เป็นหน้าที่หลักของท่านที่ท่านจะต้องภาวนา ในส่วนของการศึกษาปริยัติในส่วนของการปฏิบัติ เพื่อการเรียนรู้ให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ท่านก็จะมาหนักในเรื่องของการเจริญสติ การระลึกที่กาย ระลึกที่เวทนาจิตธรรมอันนี้ท่านจะต้องมาปฏิบัติ ฝึกจิตของท่าน ให้มีฐานที่ตั้งมั่น ในการปฏิบัติภาวนา ให้จิตสงบให้ได้ เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิตั้งมั่นได้เนี่ยวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา เข้าสู่ปฐมฌานได้ อันนี้เราก็มีกำลังพอ นะที่จะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงทีเดียว เขียนได้ว่ากายนี้สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพียงมองหรือเพ่งอยู่ที่กายนี้ก็เห็นชัดละ ว่ามันไม่มีตัวไม่มีตนจริงๆไม่มีเรามีเขาจริงๆนี่ก็จะข้าม จากโลกิยะไปสู่โลกุตระได้จะข้ามไปข้ามมาเป็นโคตรภูจิตโคตรภูญาณ จนศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามานั่นแหละเด็ดขาดและเข้าใจชัด จิตจะไม่กลับไป นะจิตจะไม่กลับไป สู่ความโลภโกรธหลงที่แรงกล้าเพราะโลภโกรธหลงนั้นถูกทำลายได้เป็นบางส่วนแล้ว การเกิดของผู้ที่ปฏิบัติมาในเบื้องต้น ก็จะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นไม่มีชาติที่8ซึ่งการปฏิบัติอย่างนี้ในส่วนของฆราวาสก็ดีก็ทำได้ในสมัยพุทธกาลจึงมีพระอริยบุคคล ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาจำนวนมาก ที่เกิดขึ้นได้เป็นจำนวนมากนั้นเพราะว่าชาติก่อนๆได้เคยสั่งสมอบรมบารมีมาแล้วเหมือนดังเช่นพวกเราในชาตินี้ ก็ได้อบรมบ่มบารมีมาในการให้ทานในการสมาทานศีลในการปฏิบัติ แม้ว่าจะมีความยากลำบากในการเจริญสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม แต่ก็พยายามปฏิบัติฝึกหัด อยู่เสมอ เพื่อให้เกิดปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิเข้าใจชัด ในรูปในนามที่มีสภาวะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเราเห็นสภาวะความเป็นจริงว่ารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญาก็เกิดขึ้นมาแล้วนะ ความตั้งมั่นของจิตอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมความตั้งมั่นของจิตอยู่ในศีล นะมันก็มี เกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักสำคัญมาเมื่อพวกเรานั้นนะ เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้ว พบกับพระพุทธศาสนาอายุพระพุทธธรรมนั้นยังอยู่ แล้วเราก็ยังมี ชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วยร่างกายเราก็แข็งแรงสมบูรณ์ เราก็จะต้องมาหมั่นฝึกหัดหรือว่าปฏิบัติเรียนรู้ ในด้านของธรรมะให้มาก ในด้านของโลกเราก็อยู่แล้วในโลกนี้ทำกิจการงาน มีครอบครัวก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องหมั่นฝึก ปฏิบัติธรรมะให้ครอบครัวของเรานั้นเป็นครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่ดี เด็กที่จะมาเกิดในครอบครัวเราก็เป็นเด็กที่ดี นะก็เป็นเทวดาที่มาเกิดไม่ทำความเดือดร้อนให้กับบิดามารดา เพราะอะไรเพราะพ่อแม่นั้นเป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง เป็นคนที่ดีคนที่มีศีลธรรม นั้นเราจะต้องมาหมั่นฝึกหมั่นปฏิบัติหมั่นอบรมจิตของเราอย่างนี้ ไม่ให้ขาด เป็นเป้าหมายในชีวิตของเราว่า ชาตินี้เราพยายามจะให้จิตของเราเห็นธรรมะ หรือว่าบรรลุธรรมะชาตินี้ยังไม่ได้ชาติต่อไปเราจะต้องให้ได้ พยายามเต็มกำลังความสามารถ ของเรา อันนี้ว่าการเกิดของเรานั้นก็เรียกว่าไม่เป็นหมันเปล่า นะ เพราะธรรมะของพระเจ้านั้นมีอยู่แล้วเปิดเผยอยู่แล้ว เราต้องพยายามฝึกหัดปฏิบัติยิ่งเป็นในส่วนของพระเจ้าประสงค์นั้น ท่านจะต้องมาปฏิบัติภาวนา ทำจิตของท่านให้สงบให้ได้ อยู่ป่าอยู่เขาบ้างอยู่ป่าช้าป่าชัดบ้าง นะเพื่อฝึกจิต ให้สงบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันแล้วแหละ เอาเป็นเอาตายกัน ต่อสัตว์เสือร้ายทั้งหลายนะก็สู้นะ ให้จิตนี้รู้สึกว่ามันมีอันตรายเข้ามาแล้วจะได้เร่งภาวนาให้สงบ เป็นสัมมาสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ขึ้นมาได้เห็นความเกิดดับ นะ ขึ้นมาได้ทั้งรูปทั้งนาม มุ่งหวังอย่างนั้นอันนี้ในส่วนของพระเจ้าพระสงฆ์นั้น ท่านก็จะมุ่งภาวนาปฏิบัติ ดูจิตของท่านเอง ฝึกจิตของท่านเอง มีสติอยู่ในกายว่าสติอยู่ในเวทนาในธรรม ในจิต นับเป็นหลักขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พวกเราเนี่ยนะคณะศรัทธาญาติโยมก็มาแสดงมุทิตาจิต ในการที่เวียนการมาเกิดครบรอบในอายุของอาตมาเข้ามานะก็เป็นธรรมดา นะการ เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามกาลเวลาอย่างนี้ แต่ เมื่อเรามาระลึกถึงในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ที่ท่านให้เราสร้างคุณงามความดี เป็นผู้มีกตัญญูกตเวทิตา ก็เป็นเหตุให้เรามี ความเจริญ ในชีวิต ของเรา มีความเจริญในการปฏิบัติธรรมของเราดังที่ธรรมาก็อธิบายบรรยาย ในหลักการปฏิบัติในหลักการเกิด ขึ้นมาแล้ว การเกิดเป็นมนุษย์เกิดได้ยากการที่เราคบบัณฑิตเป็นสิ่งที่ดีการบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดานั้นเป็นสิ่งที่ดีการไม่คบคนพาลทั้งหลาย การที่เรานั้นหมั่นฝึกฝนอบรมจิตของเรานั้นให้มีสติ ให้มีศีล ให้มีปัญญาเกิดขึ้นเราก็จะเข้าไปสู่แก่นของต้นไม้ ปัญญาเกิดขึ้นเห็นความเกิดดับก็เข้าไปสู่แก่นของต้นไม้นั่นเอง เรามุ่งหวังที่จะหาแก่น ให้เกิดปัญญาเราก็ต้องปฏิบัติตั้งแต่ให้ทานสมาทานศีล เจริญซึ่งสติปัฏฐานทั้งสี่จนถึงปัญญาเกิดอันนั้นเข้าไปถึงหลักแก่นคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ดังที่ได้บรรยายมาก็เห็นมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้